คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนครับผม ต้มยำทะเลเพิ่นว่า แซ่บๆ นำกัน โอ้ อยากดี จุ่มพริกเจียว สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้โอมเมืองดำพามากินข้าวอยู่คลังปลานาข้าวนะครับผม อยู่ไอ้ร้านเชฟแม็กกี้นะครับผม เพิ่นมีให้เลือกเด้ อันนี้เป็นเซตละ 1,000 ครับผม มีรายการแถว 1 แถว 2 แถว 3 แถว 4 แถว 5 ครับผม ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวโอมเมืองดำพาไปจองโต๊ะครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวฝั่งนู้นครับ มือกล้องหันไปฝั่งพุ้น หน้าร้านมันฝั่งทางนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวไปจองโต๊ะกันเนาะ ไป มา มาครับผม พี่น้อง เดี๋ยวแนวกินเดี๋ยวมาพี่ มาพี่ มือกล้องยับพี่ นี่ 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 แนวกินเข้ามาแล้วผม อื้อหือ เบิ่งเมนูครับผม เป็นเมนู เป็นตาแซ่บขนาดเลย มื้อนี้โอมเมืองดำพามากินแนวแซ่บครับผม พี่ หม้อข้าวเฮา มา เปิดผ้าอบขึ้นออกแล้วครับ หม้อข้าว มากินกันแซ่บเลยพี่น้องเลย วันนี้ข้าวเป็นพูนพี่น้อง เอา ขอกินสามชั้นทอดน้ำปลาเนาะ โอเค แซ่บพี่น้อง อันนี้เมนูหยัง ต้มยำทะเล อ่ะ ลองเบิ่งดู คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนครับผม ต้มยำทะเลเพิ่นว่า แซ่บๆ นำกัน แซ่บทุกเมนู อันนี้ยัง
หมึกผัดไข่เค็ม หมึกผัดไข่เค็ม
หมึกผัดไข่เค็มเพิ่นว่านะครับ เนาะ กินทุกอย่างครับ เด้งๆ พี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า เป็นส้มตำ มาข้างเลย ส้มตำเส้นเล็กหมูยอป่ะ อื้อหือ เบิ่งเสียงมือถือพี่น้อง ใช้มือ ใช้มือ อื้อหือ ค่อนข้างที่จะพี่น้องเลย โอ้ ผักนะ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย มาครับผม เดี๋ยวให้แม่น้องเอวาเพิ่นกินนำครับผม แซ่บๆ นำกัน คำใหญ่โตๆ ตาสวดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ อยากนี่ เอ้า กินเมนูนี้เบิ่งดู แม่น้องเอวา แซ่บบ่ จิ้มพริกแจ่ว หน้าตาฟินเวอร์พี่น้อง <laughs> แซ่บ สุดยอดครับ